FlowAccount Present คลับนักบัญชี
นักบัญชีที่ทำงานในบริษัท นักบัญชีที่ทำงานในสำนักงานบัญชีก็จะแตกต่างกันนะ
บางคนเนี่ยจะรู้เลยว่าการมาอยู่สำนักงานบัญชียอมเหนื่อยหน่อยแต่ได้ความรู้เยอะ
และคุณสมบัติของนักบัญชีอิสระกับนักบัญชีที่เป็นพนักงานประจำคุณสมบัติที่ต้องมีมีอะไรบ้างจุดต้องระวังต้องระวังอะไรบ้าง
ช่วงเริ่มต้นพี่เอ๋มีลูกค้าอยู่ในมือไม่ถึงสิบ สิบหกปีที่เราอยู่กับบริษัทมาปัญหามันมีทุกปี
ทักษะในการแก้ปัญหาเนี่ยสำคัญของคนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจ
ตอนนี้ถ้าน้องที่องค์ความรู้เริ่มเต็มละอยากจะออกมาทำธุรกิจเองวิธีคือหาโอกาสให้ตัวเอง
เรื่องพันธมิตรภายนอกเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะเราก็จำเป็นที่จะต้องมี partner เนาะ
เมื่อความรู้พร้อม ทุนทรัพย์ก็พร้อม แล้วจุดไหนที่เราควรจะออกมาทำสำนักงานบัญชีเอง
เพราะฉะนั้นเลยอยากรู้ไอ้คำว่าจุดจุดหนึ่งเนี่ยอะไรที่เป็นตัวบอกว่าตัวเราเนี่ยพร้อมแล้ว
หาคำตอบได้ที่คลับนักบัญชีค่ะ